หลังจากไปกรุงเทพมาได้เก้าคืน กลับมานะฮะ ช่วงที่ผมไม่อยู่นี่ฝนตกหนัก น้ำใกล้เต็ม บ่อที่ขุดไว้ ถ้าดูจากคลิปที่แล้วจะเห็นว่าบ่อนี้มันลึกมาก แสดงว่าฝนตกหนักมากๆ ดูต้นไม้ ต้นแรกนี่ต้นมะพร้าว โตขึ้นมาจึ้งเดียว คงจะอีกนาน นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้ ใบก็เริ่มเหลืองแต่ว่ามีผลิใบเขียวออกมาใหม่ ดูต้นมะนาวนี่มาดูต้นมะกรูด มะกรูดนี่ก็ใช้ได้ เป็นต้นที่เจริญงอกงามได้ดี ต้มยำคราวหน้าก็ไม่ต้องซื้อใบมะกรูด เก็บมะกรูดตรงนี้ ไปใส่ได้เลย เดี๋ยวไปดูต้นมะนาว มันออกลูกมาแล้วลูกหนึ่ง ผ่านมาเก้าวัน ปรากฏว่า ลูกมันแตก ไม่รู้มันแตกเพราะอะไร นะฮะ แล้วก็ออกดอกมา ค่อนข้างเยอะ ออกดอกมาเยอะเลย หลายช่อ เกือบจะ ทุกช่อเลย มีดอก มีดอกหมด แต่ลูกที่แตกนี่ไม่รู้แตกเพราะอะไร พอดีมาตอนนี้ไม่ได้เอากรรไกรมาด้วย ถ้ามีกรรไกรก็จะได้ตัดลูกมันทิ้ง ไอ้ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ที่ดู แข็งแรงดีนะไม่แน่ใจว่าเป็นมะยงหรือเปล่า แต่เหมือนใบมันจะใหญ่ ต้นมะยง ไม่รู้ต้นอะไร มาถ่ายบริเวณที่ปลูกต้นไม้ไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏว่า นี่ต้นกะเพรา ต้นแรกที่ปลูกไว้ มันมีหญ้ามาขึ้นเนี่ยเยอะมาก นะฮะ อันนี้ต้นมะละกอ เนี่ยหญ้าเนี่ยขึ้นเยอะ ต้นกะเพราอีกต้นหนึ่งนี่ หญ้ารุกรานมันเยอะมาก เดี๋ยวผมจะตัดหญ้าบริเวณนี้นะฮะ เครื่องมือที่ใช้เนี่ย ยี่ห้อดีนะเนี่ย Black and Decker แต่ตอนที่ ตัดนี่คงถ่ายวิดีโอไม่ได้ เดี๋ยว ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งฮะ ตอนนี้ สิบโมงสิบนาที ว่าแดดร้อนมาก ก็ตัดหญ้าบริเวณที่ผมปลูกต้นไม้ไว้ อันนี้คือต้นกะเพราต้นต้นแรก สังเกตนะครับ รอบๆบริเวณไม่เหลือหญ้าแล้ว อันนี้คือกรรไกรตัดหญ้า Black and Decker อันนี้เป็นต้นมะละกอ ครับ ส่วนนี้ต้นกะเพราต้นที่สอง อันนี้ต้นที่สาม หวังว่า อาทิตย์หน้าเมื่อมันไม่มีหญ้ารบกวนแล้วน่าจะเก็บใบมากินได้บ้าง นี่ต้นไม้อีกต้นที่ปลูกไว้ซึ่งไม่รู้ว่าต้นอะไร ก็ตัดหญ้ารอบๆบริเวณ สะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ไอ้ต้นนี้ก็หญ้าขึ้นรกเหลือเกินเมื่อเช้าไม่ทันสังเกต เดี๋ยวตอนบ่ายๆจะต้องมาจัดการหญ้าตรงนี้หน่อย มันแย่งสารอาหารต้นมันเลยดูใบมันเหลืองๆไม่ค่อยสมบูรณ์ ไอ้บริเวณที่กำจัดหญ้าไปเนี่ยนะฮะ มันจะสำคัญมันทำให้ต้นไม้เนี่ย ได้รับสารอาหารเต็มที่ เพื่อนๆสังเกตใบเห็นไหมฮะ เนี่ยบริเวณนี้ไม่มีหญ้าเลยมันก็เติบโตได้เต็มที่เพราะฉะนั้นไอ้การกำจัดหญ้านี่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่คนเมืองที่ริจะมาอยู่ต่างจังหวัดอย่างผมพึงรู้